สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า MU 4902 ลูกค้าตัวนี้คือสภาพป้ายแดงค่ะ บอกเลยว่าวันนี้คัดเกรดมาให้ลูกค้าแล้วตัวนี้ ใครได้ไปใช้เหมือนได้รถป้ายแดงแน่นอนค่ะสำหรับ MU 4902 ตัวนี้นะคะ เป็นรถปี 63 90 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ลูกค้าน่าใช้มากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวเครื่องกันเลยค่ะ ลูกค้าดูสภาพตัวเครื่องใกล้ๆนะคะ ตัวนี้คือแบบ the best มาก ใครได้ไปใช้คือเหมือนได้ป้ายแดงอะค่ะ นี่ค่ะ รอยมาร์กจากของใหม่คืออยู่ครบทุกจุดนะคะ แล้วก็นี่ค่ะเป็นสีเดิมๆคู่ตัวจากโรงงานลูกค้าดูสีตามสายเลสนะคะ นี่คือสีเดิมคู่ตัวจากโรงงานทุกจุด มาร์คของใหม่อยู่ครบนะคะ ดูค่ะ ใหม่ขนาดไหนนะคะ 90 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะลูกค้ารถปี 63 มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยนะคะสำหรับตัวนี้ ชั่วโมงการใช้งานค่ะ นี่ค่ะ 90 ชั่วโมงคือสภาพป้ายแดงนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าใครที่ได้ไปใช้คือคุ้มมากๆ เหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงเลยนะคะสำหรับ MU 4902 ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ป้ายทะเบียนตค 5807 อำนาจเจริญนะคะ ใครที่สนใจคันนี้สามารถแจ้งป้ายทะเบียนมาได้เลยนะคะ แจ้งได้เลยว่าตัว MU 49 ที่สภาพป้ายแดงอ่ะ บอกได้เลยอย่างนี้นะคะ ลูกค้าดูมาร์กจากของใหม่ อยู่ครบทุกจุดแล้วคือนี่คือสีเดิมจากโรงงานเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนี่ค่ะ รถใหม่ขนาดไหนคือพิจารณาได้เลยนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าราคาดีแล้วก็ใครที่ได้ไปใช้คือคุ้มมากจริงๆ มาพร้อมตัวนี้นะคะ ยางเป็นยางโอตานิคู่ตัวค่ะ ดอกเต็มนี่ค่ะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ ยางหน้ายางหลังเป็นยางโอตานิคู่ตัวของรถนะคะ ดอกเต็มทุกดอกนะคะ สภาพสวยและกระทะล้อนี่คือสีเดิมจากโรงงานนี่ค่ะ หัวน็อตยังเป็นสีทองอยู่เลยรอยมาร์กยังครบทุกจุดนะคะ มาดูด้านหลังนะคะ คือรถแทบไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ เป็นรถยึดนะคะ ลูกค้าดูแขนตามแขนยกนะคะ ตัวนี้คือสีเดิมจากโรงงานคู่ตัวนะคะนี่ค่ะ สวยมากๆนะคะสำหรับ MU49 PTO ไม่เคยเปิดการใช้งาน ลูกค้าดูใกล้ๆกันได้เลยค่ะ น่าใช้มากๆนะคะ บอกเลยว่าคือคันนี้ The Best ใครได้ไปใช้คือที่สุดเลยนะคะ อยากให้ลูกค้าได้ไปใช้มากๆ เพราะรถมันสวย ตัวนี้นะคะมาพร้อมผาน6นะคะ ใบเต็ม สภาพสวยนะคะ แล้วก็สีนะคะคือเป็นสีเดิมจากโรงงานสีจากของใหม่ยังไม่หลุดนะคะสำหรับ MU 4902 ค่ะ สวยมากๆนะคะ เราก็ไม่อยากพูดเยอะให้ลูกค้าดูกันเลยดีกว่าสำหรับตัวนี้ดูนี่ค่ะ ตามหัวน็อตนี่คือเป็นสีทองจากโรงงานทุกจุดนะคะ นี่ค่ะ ราคาดีมากๆนะคะ คุ้มมากๆ ถือว่าคันนี้เหมือนได้รถป้ายแดงเลยสำหรับ MU 4902 รถปี 63 นะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 698,000 บาทเท่านั้นค่ะ 698,000 บาทนะคะ ลูกค้าฟังไม่ผิดแน่นอนเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ โทรสอบถามได้เลย 081-913-6451 นะคะ หรือว่าถ้าอยู่ไกลไม่สะดวกมาดูรถจริงๆ ก็โอนจองโอนมัดจำมาได้ค่ะ ในส่วนที่เหลือก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ มัดจำ 10,000 บาท ส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยนะคะ รถสวยแล้วก็สภาพคือแบบป้ายแดงดูค่ะ ใบดันจากของใหม่ยังไม่หลุดนะคะ สนใจโทรได้เลยค่ะ 0819136451 ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลย คือนิ่มมากนะคะลูกค้าสวยมาก อยากให้ได้ไปใช้จังเลยตัวนี้ เสียงคือนิ่มมากจริงๆนะคะ เหมือนแบบป้ายแดงเลย